สวัสดีครับ พบกับช่องเด็กอ้วนคอมมานอกครับ คลิปนี้เราพามาเที่ยวงานประจำปีวัดไร่ขิงนะครับ งานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ งานวัดไร่ขิงนั้นก็จะมีทั้งหมด เก้า วัน เก้า คืนนะครับ เริ่มตั้งแต่ สิบสาม เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่เราก็กำลังเดินทางไปกันที่วัดนะครับ นี่เราเดินทางมาจากทางอ้อมใหญ่นะครับ แต่เราจะไปกลับรถใต้สะพานกันนะครับ ครับนี่เราก็กลับรถ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ที่เราเห็นทางด้านซ้ายมือที่รถติดยาวๆนี่ก็จะเป็น รถที่เลี้ยวเข้าไปทาง วัดไร่ขิงนะครับ นี่ทางเข้าก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แต่เราจะไปเข้าอีกทางนึงนะครับ เพราะทางนี้รถมันติดครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าทางสนามกอล์ฟกันนะครับ อันนี้ วันที่เรามาเนี่ยก็จะเป็นวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวลาช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.นะครับ ที่เรามาถึง เดี๋ยวเราจะไปเข้าทางสนามกอล์ฟกันนะครับ อ่านี่เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวสะพานลอยข้างหน้านี้เลยครับ ถ้านับเป็นสะพานลอยก็จะเป็นสะพานลอยที่สองนะครับ ถัดที่เลยจากทางเข้า ทางหลักมานะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปทางนี้เลยครับ อันนี้ครับเผื่อ ท่านใดที่แบบมาแล้วไม่อยากเข้าทางนู้นรถมันติดยาวก็สามารถมาเข้าทางนี้ได้เลยครับ เราก็ขับเข้าตรงเข้าไปเลยครับ นี่เราก็เดินทางมาถึง อันนี้จะเป็นอ่าที่จอดรถโซนสั่งโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์นะครับ จะไปจอดทางด้านอ่าตรงโรงเรียนก็ได้นะครับ หรือตรงที่วัดก็ได้นะครับ หรืออ่า จะ เข้าไปทางวัดแล้วก็ข้ามแม่น้ำไปทาง จอดฝั่งทางโรงพยาบาลสามพรานก็ได้นะครับ แล้วก็นั่งเรือข้ามฟากมานะครับ ตอนนี้เราจะจอดอ่า เราจะเลี้ยวเข้าไปทางซ้ายมือนะครับ นี่ก็ค่าบริการจอดรถคันละสี่สิบบาทนะครับ ได้น้ำหนึ่งขวดนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาเข้าไปเดินชมข้างในกันนะครับ ในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเด็กอ้วนคนบ้านนอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ